สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาหกสี่ นะครับ ทุกท่านครับ วันหยุดนี้นะครับ ก็มาฟังข่าวสารมาตรการกันนะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ก็จริงนะครับ แต่ว่าการประชุมครม.นั้นจะเลื่อนจากวันอังคารมาประชุมในวันพรุ่งนี้เลยก็คือ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลานะครับ สาเหตุที่เลื่อนมาประชุมวันจันทร์ก็เพราะว่าวันอังคารจะมีการประชุมอาเซียนนะครับ ทีนี้เรื่องที่จะเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้ก็จะสืบเนื่องจากที่ ท่านผู้ติดตามนะครับ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่ฝากติดตามเกี่ยวกับข่าวสารของเกษตรกรของชาวนานะครับ ซึ่ง ทางโฆษกรัฐบาลได้มีการแจ้งว่าในส่วนของเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะมีการนำเข้าครม.ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นการให้เงินช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับ ก็รอติดตามนะครับว่าผล การประชุมครม.จะอนุมัติ ตามนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งเมื่อมีการ เข้าประชุมครม.เมื่อมีมติครม.ในวันพรุ่งนี้ ก็คาดว่าจะดำเนินการเริ่มนะครับที่จะจ่ายเงินนะครับ ตัวค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวนี้ได้นะครับ ภายหลังจากมีมติครม.นะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองนะครับ วันนี้อยากจะมาแจ้งว่าคนละครึ่งนะครับ ที่เราเคยแจ้งกันมาตลอดว่า ถ้าใครยังไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการ สามารถที่จะลงทะเบียนเป็นรายใหม่ได้ แต่ว่าก็ต้องขอแจ้งว่าในวันนี้นะครับ สิทธิ์โครงการคนละครึ่งก็หมดลงแล้วนะครับ ถ้าหากใครไปดูในเว็บไซต์ในวันนี้สิทธิ์ก็เป็นศูนย์แล้ว ก็แปลว่าไม่มีให้สมัครใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้คนเก่าก็ใช้วงเงินไปนะครับ หนึ่งกรกฎาคมได้มา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งตุลาได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้ก็ใช้ในวงเงิน สามพัน นะครับ ที่ภาครัฐจะออกให้ แล้วเดี๋ยวเดือนพฤศจิกานะครับ ครม.ก็ได้อนุมัติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าจะมีมาอีกให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกา สรุปคนละครึ่งเฟสสามก็จะมีวงเงินที่ภาครัฐช่วยออกให้นะครับ ถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ก็คือเรื่องของโครงการคนละครึ่ง ก็ขอแจ้งว่า รายใหม่นะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือสิทธิ์หมดแล้วในวันนี้นั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ วันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน ยี่สิบห้า ตุลา ก็เป็นกำหนดการครับ ลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพแท็กซี่นะครับ แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ที่อายุเกิน หกสิบห้า ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะครับ การเยียวยาม สี่สิบ นั้นไม่สามารถสมัครได้เพราะว่าอายุเกินนะครับ ก็ล่าสุดมติครม.ก็ให้ทางกระทรวงคมนาคมนะครับ ไปดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับ เป็นเงินเยียวยาในลักษณะเดียวกันกับม สี่สิบ เลย ก็คือถ้าหากว่าอยู่ใน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ก็ได้ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าหากว่าอยู่ใน สิบหก จังหวัดหลังก็ได้ ห้าพัน บาท วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะครับ ที่จะให้ไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสำหรับ ผู้ประกอบอาชีพแท็กซี่และก็วินมอเตอร์ไซค์ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับซึ่งสิ่งที่ต้องใช้ก็มีแค่บัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่สาธารณะนะครับในกรุงเทพก็จะเป็นสำนักงานขนส่งในกรุงเทพนะครับแล้วก็กรมการขนส่งส่วนต่างจังหวัดก็คือที่ทำการขนส่งจังหวัดนะครับทุกจังหวัดทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็ทาง โฆษกรัฐบาลก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับถึงกำหนดการว่าวันพรุ่งนี้แล้วที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ประเด็นสุดท้ายในวันนี้ก็อยากจะฝากนะครับมาจากทางโฆษกรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าเรา พบว่านะครับ ตอนนี้มีคนนิยมลงทุนนะครับในดิจิตอลต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับ ประชาชนให้ความสนใจในเรื่องของการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ยังเป็นวัยรุ่นหรือว่าวัยเพิ่งเริ่มทำงานนะครับเพราะว่าพบสถิติการใช้งานแอปพลิเคชันที่ใช้ในการลงทุนเงินดิจิตอลต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่มากมาย ก็ ทางรัฐบาลก็ฝาก ฝากเตือนนะครับว่าการลงทุนนั้นสามารถทำได้แต่ต้องลงทุนด้วยความเข้าใจแล้วก็ระมัดระวังอย่างแรกก็คือว่าบริษัทที่ท่านนะครับเข้าไปดำเนินการ สมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่จะซื้อขายเงินดิจิตอลนั้นนะครับ ให้เช็คนิดหนึ่งว่าเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตหรือไม่นะครับเพราะว่าในลักษณะคล้ายๆกันก็มีบริษัทที่ทำคล้ายๆกันแต่ว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ใช่การซื้อขายเงินดิจิตอลจริงๆเป็นลักษณะคล้ายๆแชร์ลูกโซ่ก็มีฉะนั้นขอให้ศึกษาข้อมูลให้ดีว่าบริษัทนี้ได้รับการอนุญาตจาก ทางตลาดหลักทรัพย์หรือไม่นะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับที่ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ขอให้ทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งครับ ขึ้นชื่อว่าการลงทุนนะครับผู้ลงทุนต้องยอมรับได้ทั้งสภาพกำไรและก็ขาดทุน เนื่องจากว่าค่าเงินดิจิตอลนั้นโดยเฉพาะ เงินดิจิตอลสกุลใหม่ๆนั้นมีความผันผวนสูงเพราะว่าไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของภาคเศรษฐกิจหรือภาคธุรกิจอะไรเลยขึ้นลงตามความต้องการนะครับ ซื้อซื้อขายขายกันนะครับมันจึงขึ้นขึ้นลงลงฉะนั้นต้องรับสภาพได้ว่ามันอาจจะขาดทุนได้ด้วยนะครับฉะนั้นเงินที่นำไปลงทุนก็อย่าให้มันเป็นเงินที่ เราจำเป็นต้องใช้ เราต้องแยกเงินที่ลงทุนว่าเราต้องรับสภาพขาดทุนได้หรือสามารถที่จะรอนะครับช่วงที่จะเป็นกำไรได้ฉะนั้นแล้วก็ควรศึกษาให้ดีแล้วก็ ระมัดระวังในการลงทุนด้วยเพราะว่าการลงทุนในลักษณะนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะความผันผวนของราคานั่นเองนะครับก็เป็นการฝากย้ำเตือนเพราะว่าตอนนี้ก็ค้นพบ พบข้อมูลว่านะครับมีผู้ที่สนใจนะครับใช้แอปพลิเคชันในการลงทุนเงินสกุลดิจิตอลต่างๆนั่นเองนะครับก็ขอฝากเตือนไว้นะครับและนี่คือข่าวสารในวันนี้ในวันหยุดนะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ